ค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ Da เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็จะมากับเคล็ดลับผิวสวยสุขภาพผิวที่ดีแล้วนะคะ เพื่อผิวหน้ากระจ่างใส ไร้กระจุดด่างดำบนใบหน้านะคะ จะค่อยๆจางหายไปด้วยวัตถุดิบแค่ไม่กี่ชิ้นที่มีในท้องตลาดทั่วไป หรือว่ามีในครัวเรือนของคุณ ใช้ได้อย่างแบบประหยัดสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วได้ผลด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋าได้ผลที่ดีแล้วก็คุ้มค่านะคะ แล้วใช้เวลาไม่มากด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้ดาก็จะมากับเคล็ดลับนี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า ขมิ้นชันค่ะเพื่อนๆจ๋าขมิ้นชันนะคะ เป็นของที่หาง่ายมากที่เมืองไทยแล้วก็ราคาถูกมากๆค่ะ แต่ที่อเมริการาคาจะค่อนข้างแพงนะคะ เพื่อนๆจ๋าแต่ว่าก็ยัง ถือว่าถูกนะคะ เพราะว่าเราใช้แค่นิดเดียวนะคะ แต่ละสูตรเราใช้แค่นิดเดียวเราไม่ใช้มากนะคะ สูตรนี้จะมีอะไรมั่ง แต่ว่าดาบอกเลยค่ะว่าสูตรนี้เพื่อผิวที่กระจ่างใส ผิวหน้าที่เนียนนุ่มฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้าก็จะค่อยๆจางหายไปนะคะ เหลือไว้แต่ความสดใสของใบหน้าค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าอะไรตามดามาเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าโอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าสูตรของวันนี้ก็จะมีนี่นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆจ๋าน้ำหัวไชเท้านะคะ เพื่อนๆ1ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ก็คือน้ำคั้นสดๆจากหัวไชเท้านะคะ เพื่อนๆจ๋าแล้วก็น้ำมันตำแยฝรั่งนะคะ หากเพื่อนๆไม่มีน้ำมันตำแยฝรั่งดาขอแนะนำให้ใช้ baby oil หรือไม่ก็น้ำมันมะกอกนะคะสำหรับคนที่ผิวแห้งนะคะ หากคนที่ผิวมันไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ขมิ้นนะคะขมิ้นดาก็จะฝนให้ละเอียด แล้วก็ปั่นผสมกันกับน้ำมันตำแยฝรั่ง แล้วก็น้ำของหัวไชเท้านะคะ หากเพื่อนๆไม่มีที่ปั่นดาขอแนะนำนะคะ เพื่อนๆจ๋าใช้ครกบดเลยค่ะ บดขมิ้นให้ละเอียดแล้วก็ค่อยเติมส่วนผสมของน้ำหัวไชเท้า แล้วก็น้ำมันตำแยฝรั่ง หรือไม่ก็น้ำมัน baby oil หรือไม่ก็น้ำมันมะกอกลงไปสำหรับคนที่ผิวแห้งนะคะ เพื่อจะช่วยบำรุงผิวไปในตัวค่ะ ก่อนอื่นดาก็จะทำการฝนนะคะ โดยใช้ นี่ค่ะ ฝนขมิ้นชันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า จะเห็นนะคะว่าดาใช้แค่นิดเดียวจริงๆค่ะ แล้วดาก็จะใช้ที่ปั่นนะคะ เพื่อความสะดวก และความรวดเร็วนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆนะคะ นะคะเพื่อนๆจ๋า ดาก็ได้ฝนขมิ้นเรียบร้อยแล้วดาก็จะใส่ในเครื่องปั่นนะคะเพื่อนๆจ๋า เสร็จเรียบร้อยแล้วดาจะใส่น้ำหัวไชเท้าลงไปนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆจ๋า1ช้อนโต๊ะ แล้วดาก็จะใส่น้ำมันตำแยฝรั่งลงไปนะคะเพื่อนๆจ๋าใส่น้ำมันตำแยฝรั่งลงไป1/4ช้อนชานะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็จะทำการ ปั่นทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆหากไม่มีที่ปั่นขอให้ใช้ครกบดนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ปริมาณนิดเดียวค่ะดาไม่ทำเยอะนะคะเพราะว่าเราใช้แค่ครั้งเดียวนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วก็เทลงใส่ใน ถ้วยผสมเลยนะคะ ค่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาทาที่หน้าเราเลยค่ะ อย่าลืมนะคะก่อนอื่นต้องล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะแล้วค่อยชโลมที่ใบหน้าเพื่อนๆจะใช้สำลีชุบก็ได้นะคะเพื่อนๆจ๋าแต่ว่าดาใช้มือเลยค่ะเหตุผลที่ใช้มือเหรอคะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่า จะได้ซึมซาบเข้าไปในมือของดาด้วยค่ะ ดาจะทาแขนด้วยไงคะเพื่อนๆจ๋า ความจริงตำเอาจะละเอียดกว่านะคะเพื่อนๆจ๋าตำแล้วก็คั้นแต่น้ำนะคะ หมักทิ้งไว้30นาทีนะคะคุณเพื่อนๆจ๋า แล้วก็ค่อยล้างออก คุณก็จะมีผิวหน้าที่กระจ่างใสนะคะเพื่อนๆจ๋า ฝ้ากระ จุดด่างดำบนใบหน้าก็จะค่อยๆจางหายไปนะคะ ผิวพรรณของคุณก็จะกระจ่างใสขาวสวยเนียนค่ะเพราะว่าเราบำรุงผิวด้วยน้ำมันตำแยฝรั่งนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็มีขมิ้นซึ่งจะไปช่วยบำรุงผิวในขณะที่ กรดจากหัวไชเท้าช่วยขัดหน้าของเราให้ขาวขึ้นนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เราผสมไปเพื่อจะลดความเป็นกรดนะคะ ให้มีการบำรุงไปพร้อมกันด้วยไม่ใช่ว่าแค่กัดหน้าของเราให้ขาวขึ้น โอเคนะคะเพื่อนๆจ๋าตาก็ทาทั่วแล้วนะคะ เว้นบริเวณรอบขอบตาขออนุญาตนวดหน้านะคะ น่าจะขาวค่ะ กระจ่างใส เป็นธรรมชาติ ไม่ต้องห่วงเรื่องเครื่องสำอางแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าหน้าของเราจะขาวเนียนเป็นธรรมชาติค่ะ ทาตามลำคอด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วเราทิ้งไว้ 30 นาทีแล้วเรามาดูผลค่ะ แต่ว่าสำหรับดาดารู้แล้วว่าทำให้หน้านะเนียนนุ่มผิวสวยนะคะเพื่อนๆจ๋า ชอบมากเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า คือทำใช้แล้วรู้สึกว่าดีแล้วก็ใช้ดีใช้ประหยัด ไม่มีสารเคมี ไม่มีสารกันบูดกันเสีย มีแต่ความ นุ่มชุ่มชื้น และก็ความขาวกระจ่างใสให้กับใบหน้าของเรานะคะ ผิวสวยกระจ่างใส วัย 50 ก็ยังสวยได้ค่ะ โดยไม่ต้องไปพึ่งมือหมอนะคะ เพื่อนๆจ๋า รอยตีนกา รอยเหี่ยวย่นตามมุมปาก ก็จะค่อยๆจางหายไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า โอเคค่ะ แล้วเรามารอดู 30 นาทีแล้วค่ะ แล้วเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋า ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ 30 นาทีแล้วดาก็ไปล้างหน้าให้สะอาดนะคะ ก็จะได้หน้าที่เนียนใส ผิวพรรณที่เปล่งปลั่งมีออร่าอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆจ๋า ถึงแม้ว่าเราจะวัยหลักห้าแต่ว่าผิวพรรณของเราก็ยังดูดีได้นะคะเพื่อนๆจ๋าด้วยงบแค่กี่บาทค่ะเพื่อนๆประหยัดแสนประหยัดเลยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาไม่มากด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าแค่ ขูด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 ตำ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 แล้วก็ทาทาทาทิ้งไว้ 30 นาทีแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็ล้างออกเพื่อหน้าที่กระจ่างใสผิวพรรณที่เนียนนุ่มชุ่มชื้นนะคะเพื่อนๆจ๋าทำได้ไม่ยากเลย แล้วก็งบไม่กี่บาทด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าไม่รวยก็สวยได้นะคะ เพราะฉะนั้นลองทำดูนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่ว่าคนที่ยังไม่เคยใช้ดาแนะนำอย่าลืมนะคะทาตรงนี้ก่อนค่ะ ไม่งั้นก็หลังใบหู ไม่งั้นก็ใต้ท้องแขนนะคะเพื่อนๆจ๋าทิ้งไว้ 30 นาทีก่อนนะคะ เพื่อดูว่าจะแพ้ไหม ถ้าไม่แพ้ก็สามารถทาหน้าได้นะคะ โดยเฉพาะคนที่ผิวบอบบางที่หน้าบาง แล้วก็ ผิวพรรณที่เซนซิทีฟหรือว่าผิวที่แพ้ง่ายนะคะ เพื่อนๆจะต้องระมัดระวังให้ดีค่ะ ต้องทดลองก่อนทำการทดลองก่อนทุกครั้งก่อนที่จะใช้ครีมที่หรือว่า วัตถุดิบอะไรก็ตามที่เรายังไม่ได้ใช้มาก่อน ยังไม่เคยลองว่าใช้ที่หน้าของเรามาก่อนนะคะ เพื่อนๆจ๋าก็ขอให้ทดลองก่อนนะคะ แล้วดาก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ทำง่ายๆทำตามได้ง่าย ๆ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีจะได้ช่วยให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่ลองทำแล้วมีผิวพรรณที่ดี มีหน้าตาที่นุ่มนวลผ่องใส ไร้ฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้านะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะคะ แล้วอย่าลืมค่ะ แชร์ให้คนที่รักได้รับได้รู้ได้เรียนได้รู้ได้มีผิวพรรณที่ดีๆไปด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ดาขอจบลงแค่นี้นะคะ แล้วเรามาพบกันคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ทุกๆคนมีแต่ความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ